เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยงู ซึ่งเป็นสัตว์ที่ฉลาดแกมโกงที่สุด งูได้ล่อลวงเอวาให้สงสัยในพระบัญชาของพระเจ้า โดยถามว่าจริงหรือที่พระเจ้าห้ามพวกเจ้ากินผลไม้ทุกชนิดในสวนนี้ เอวาตอบว่าพวกเขากินได้ทุกอย่าง ยกเว้นผลจากต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่ว แต่งูแย้งว่าพวกเจ้าจะไม่ตายแน่ แต่พระเจ้าทรงทราบว่าในวันที่พวกเจ้ากินผลไม้นั้น ตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้น และพวกเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า เมื่อเอวาเห็นว่าผลไม้นั้นน่ากินและน่าปรารถนา เธอก็จึงเด็ดมากิน แล้วส่งให้อาดัมซึ่งอยู่กับเธอกินด้วย ทันใดนั้น ดวงตาของทั้งสองก็สว่างขึ้น พวกเขารู้ว่าตนเองเปลือยกายอยู่ จึงนำใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดร่างกาย เมื่อได้ยินเสียงพระเจ้าดำเนินอยู่ในสวน พวกเขาก็ไปซ่อนตัว พระเจ้าทรงเรียกหาอาดัมและตรัสถามว่า เขาได้กินผลไม้ที่พระองค์ทรงห้ามไว้หรือไม่ อาดัมโทษเอวา และเอวาโทษงู พระเจ้าจึงลงโทษงูให้อยู่ในสภาพที่ต่ำต้อย ทรงลงโทษเอวาให้เจ็บปวดเมื่อคลอดบุตร และทรงลงโทษอาดัมให้ต้องทำงานหนักบนผืนดินที่ถูกสาป จากนั้นพระเจ้าทรงทำเสื้อผ้าจากหนังสัตว์ให้พวกเขาสวมใส่ แล้วทรงขับไล่พวกเขาออกจากสวนเอเดน เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขากินผลจากต้นไม้แห่งชีวิต และมีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงตั้งทูตสวรรค์พร้อมด้วยดาบเพลิง ไว้เฝ้าทางเข้าไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิตนั้น